ทุกคน นี่วัวหมอกิน เอส หนึ่ง บวก เอส สอง นะ หายจากลัมปีสกินแล้ว อันนี้แม่ถุงทองเดี๋ยวกำหนดคลอดวันที่ สามสิบ สิงหานะจ๊ะ ดู อายุประมาณ หกเจ็ด ปีละ อืม สุดยอด เห็นไหมทุกคน นี่แหละผลการกิน เอส หนึ่ง บวก เอส สอง เอส หนึ่ง ก็จะได้ในเรื่องของถ่ายพยาธิ เห็บเหาไรขี้เรื้อน นี่นอนทับขี้ยังไม่ได้ทำคอกให้นะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูเด็กๆ วันนี้เราใส่ขลุมวัว เมาส์เราใส่เมาส์ให้ <laughs> ล็อกกันแต่เช้าเลย สุดยอด เฮลโลเด็กๆ นี่ไงถุงเงิน ถุงเงินนี่หัวหลุนนะ เขา นี่ไม่มีน้ำมูกแล้ว นี่ ให้กินสูตรหนึ่งบวกสูตรสอง วัวหมอก็ยังกินอยู่นะทุกคน เย้ซันนี่ เป็นไง ยาวไหมทุกคน สูตรโครงสร้าง ไดมอนด์ มันนี่ แม่พลอย คริสตัน แม่ลูกอ่อน
ไปไปเข้าคอกเลย
นี่ฝูงวัวหมอนะทุกคน สุดยอดเลยกลับคอกแล้ว